สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนครับทำนายดวงชะตา 16-31 ตุลาคม 2566 ลัคนาราศีมีนราหูทั้งถีบทั้งทับโอ้โห นะ จะผ่อนหนักให้กลายเป็นเบายังไง มาติดตามกันยังมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ แต่ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง และ ต้องขอขอบคุณหิ้งพระมูนิมอลมูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด30กิโลกรัมขาเหล็กยาวๆเช็ดน้ำได้ ไลน์แอดที่ QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ไลน์แอด FASTTECT www.fastTECH.com Facebook Instagram และ TikTok ชาวลัคนาราศีมีน นะ ราหูทับลักษณ์อันนี้รู้ดี ทุกคน อาจจะดูคลิปมาหลายคลิปแล้วนะครับคลิปพระราหูย้ายผมก็ได้ทำพิเศษไปแล้วนะครับติดตามได้นะครับ ถีบนี่ถีบอะไรถีบเรือนการเงิน ถีบเรือนการเงิน เท่านั้นยังไม่พอดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนนั้น เขาถีบดาวพฤหัสด้วยถีบและถีบไปไหนไม่ถีบถีบเข้ามาที่ลัคนาราศีมีนเข้าทับ ลัคนาของท่าน ราหูทับลัค โดยหลักการก็ต้องบอกว่า ไม่ดีครับ เพราะหนึ่งดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ ให้ผลดีหรือผลเสียก็ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน และที่สำคัญพระราหูนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนทุสถานภพ วินาศมาทับลักษณ์ก็คือความคาดไม่ถึงเรื่องเก่าๆหรือความลับเปิดเผย สำหรับชาวลัคนาราศีมีน เบื้องลึกเบื้องหลังสิ่งเก่า แปลง่ายๆครับกรรมเก่า อาจจะมาปรากฏให้ท่านเห็น ถ้าเป็นแค่เศษกรรม ก็จะ ผ่านไป แต่ถ้าเป็นกรรมหนักกรรมใหญ่ ก็ต้องรับผลราหูมาทับลักษณ์อันนี้ขออนุญาตครับพูดตรงๆให้ท่านระมัดระวัง เขาถีบเรือนการเงินแสดงว่ามันจะมีปัญหาแรงสั่นสะเทือนจากการถีบ ส่งผลไปที่เรือนการเงิน แต่ยังโชคดีนะ เพราะดาวการเงินคือดาวพระอังคารน่ะไปตกภพมรณะ อันนี้ถือว่าเขาเรียกว่า เสียไม่กี่ต่อ ถีบเรือนการเงินแสดงว่าเรือนการเงินนั้นมีการสั่นสะเทือน มีผลกระทบ แต่ดาวการเงินไปตกภพมรณะจริงๆมันก็ทั้งดีทั้งเสีย กระดุมพระมรณะ แปลว่าเสียเงินแน่นอน แต่ ดาวอังคารอยู่บ้านดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกันอยู่ได้ อาจจะเหนื่อย ในการหารายได้และหาเงิน เพราะดาวประจำตัวท่านคือดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนการเงินตัวเองก็โฟกัสในเรื่องของการหาเงินหารายได้ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ รายได้หรือสิ่งต่างๆอาจจะไม่เป็นไปตามหวังตามเป้า เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ข้อดีมีไหมหนึ่ง อังคารอยู่บ้านดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตร ก็ถือว่าอยู่แบบปลอดภัย สองดาวศุกร์ไปอยู่บ้านอาทิตย์ มรณะไปอริ มรณะไปอริ ดาวเสียเข้าเรือนเสีย เนี่ยอย่างดาววินาศก็คือดาวพระราหูเข้าทับลักษณ์อันนี้เขาเรียกว่าดาวเสียเข้าเรือนดี เสียเข้าดีเท่ากับเสีย ดีเข้าเสียเท่ากับเสีย แต่ถ้าเสียเข้าเสียเท่ากับดีครับ ลบกับลบเป็นบวก ฉะนั้น ดาว อังคาร ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระไปอยู่ภพมรณะ มรณะไปอริแปลว่าไอ้ที่มันจะเสียเนี่ยมันยากแล้ว เพราะมันมีอริเข้ามาขวาง แล้วอริก็ไปมรณะ ไอ้ปัญหาอุปสรรคการแก้ไขหรืออะไรก็ตาม มันก็ตกมรณะก็คือมันจากไปอย่างนี้เขาเรียกว่าดาวทุสถานภพแลกเรือน ซึ่งตรงนี้ให้ผลดี ชาวลัคนาราศีมีน นี่ งัด ตำรางัดทุกวิชามาช่วยแล้ว คือถ้าดูดาวเนี่ยพื้นฐานนักโหราศาสตร์จะรู้ดีเลยโอ้โหตำแหน่ง ภพวินาศ มีดาวเสาร์ภพอริมีดาวศุกร์ภพมรณะ3ดวง ราหูทับลักษณ์ หนักครับลัคนาราศีมีน แต่ก็อย่างที่บอกมันมีจุดดีอยู่ มันจะมีเหตุการณ์สั่นสะเทือน มีเหตุการณ์ให้ท่าน รู้สึกเสียขวัญรู้สึกตกอกตกใจ แต่ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้อย่างที่คลิปโปรยหัวมาว่าผ่อนหนักให้เป็นเบา ท่านไม่ต้องทำอะไรปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ให้เขาเรียกว่าพ้น จากความไม่แน่ไม่นอนทั้งหลาย ทำอะไรขอให้ชัดเจน ตรงไปตรงมา และจะสามารถแก้ไขได้ เพราะผลสุดท้ายอริมรณะไปอริอริไปมรณะมันแลกเรือน เรียกว่ามันตีกันเองอ่ะ ก็เลยไม่วุ่นวายกับท่าน ทีนี้ พระราหูมาทับลัคน์ก็ต้องบอกว่าไม่ดีนะตั้งหลักตรงนี้ไว้ก่อน แต่เขาเข้าบ้านราศีมีนซึ่งเป็นบ้านของดาวพฤหัส ซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวท่าน ดาวพฤหัสนั้นมีตำแหน่งเป็นราชาโชคเป็นศูนยพาหะ ตำแหน่งศูนยพาหะคือตำแหน่งดาวนำทางชีวิต นั่นแปลว่าอะไร ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะว่าดาวพฤหัสคือดาวตัวตนของท่าน ดาวพฤหัสคือคุณธรรมความดี ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้ชัดเจน ขอให้มุ่งมั่นปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีราหูมาทับลัคน์อันนี้พูดอีกครั้ง คือกรรมเก่าแสดงผล อันนี้พูดแบบไม่ต้องกลัวว่าคนจะไม่ดูยอดคลิปเลยนะ เราก็ต้องว่ากันตามตรงตามตำรา คือเวลาทำนาย เหตุการณ์ที่มันไม่ดีไม่ร้ายๆเนี่ย คนไม่ค่อยอยากฟังอันนี้ต้องพูดตรงๆ แต่ ยังไงซะเราเอาความจริงมาบอกกันเพื่อตั้งมั่น ระวัดระวัง ไม่ให้เกิดสิ่งไม่ดีกับตัวท่านสำหรับชาวลัคนาราศีมีน วิธีแก้ก็แก้ที่ดาวพฤหัสครับเพราะตอนนี้ ดาวดวงเดียวที่สามารถยับยั้งฤทธิเดช ของพระราหู ซึ่งไม่ดีกับตัวท่าน นั่นก็คือดาวพฤหัสเท่านั้นครับเพราะพระราหูเข้าบ้านดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นเจ้าของบ้านฉะนั้นดาวพฤหัสก็จะสามารถควบคุมพระราหู ที่ผ่านมาพระราหูอยู่คู่กับดาวพฤหัส จะดีก็ไม่ดีจะร้ายก็ไม่ร้ายเพราะราหูเป็นเงาเป็นหมอกเป็นควัน ครอบคลุมดาวพฤหัส จริงๆดาวประจำตัวท่านเป็นราชาโชคและอยู่ในเรือนการเงินเนี่ย มันจะดีมากๆที่ผ่านมาตั้งแต่เมษา แต่เพราะพระราหูเขาอยู่ด้วย ได้อะไรมันก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะพระราหู มันเป็นควันปกคลุม เหมือนบาเรียเข้าใจไหมคุมเอาไว้พฤหัสจะดีจะเด่นแค่ไหน ก็ไม่สามารถที่จะเปล่งประกายฉายแสงออกมา แต่ทีนี้พอพระราหูย้ายออกไป เป็นยังไง17 ตุลาดาวพฤหัสโล่งครับเฉิดฉายแถมราหูยังเข้ามาเป็นตัวประกัน อยู่ในบ้านดาวพฤหัส เรียกว่าท่านสามารถควบคุมพระราหูได้ มันมาอยู่บ้านท่านอ่ะ สุภาษิตไทยเขาก็บอกแล้วอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย เข้าใจไหม ฉะนั้น ราหูทับลัคน์ไม่ดีอันนี้ต้องพูดตามตรงแต่ ท่านสามารถกำหนดและควบคุมพระราหูได้พระราหูคืออะไร เล่ห์เหลี่ยมไหวพริบ ฉะนั้น ลัคนาราศีมีนถ้าต้องมีทั้งบุญและบู ลัคนาราศีมีนเป็นคนที่จิตใจดี ลัคนาราศีมีน เป็นคนที่ไม่โลภ เป็นคนที่มีแต่ให้ พอพระราหูมาแล้วเนี่ย บางครั้ง เราก็ต้อง เฉลียวฉลาดว่องไวแก้ไขปัญหาซิกแซก มีเทคนิคแทคติกเล็กน้อย เพื่อให้สถานการณ์เนี่ยมันผ่านไปได้ เพียงแต่ตัวท่านยังยึดมั่นในคุณงามความดีหลักธรรมคำสอนที่ดีๆในการดำเนินชีวิต แล้วก็จะไม่มีอะไรมาสามารถที่จะมาทำให้ท่านแย่ลง อย่างที่บอกพระราหูไม่ดี แต่อยู่ใต้อำนาจของท่าน เพราะอยู่ในบ้านของพฤหัส พฤหัสเป็นราชาโชค วันที่18ตุลาพระราหูย้าย17นะ18ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลเล็งดาวพฤหัสดาวประจำตัวท่าน ดาวพฤหัสจะเพ็ญ ดาวเพ็ญ คุณงามความดีของดาวนั้นก็จะเต็มที่ ฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสตัวท่านเป็นราชาโชคอยู่ มันก็จะส่งผล มีพลังครอบคลุมพระราหูได้ ไม่ต้องตกอกตกใจเอาอยู่ ดาวเสาร์ครับดาวเจ้าเรือนลาภะตกวินาศ ลาภะวินาศแปลว่าโชคลาภมาแบบไม่ทันตั้งตัว คาดไม่ถึง25เอาโทษที23ตุลา ดาวพระเสาร์จะเดินหน้าครับ ดาวโชคลาภเดินหน้าถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนวินาศ แต่เขาอยู่บ้านใคร บ้านราหูราหูมาอยู่ไหนมาอยู่กับตัวท่านโชคลาภมันก็จะมาถึงตัวท่าน มาแบบงงๆมาแบบแรงๆ มาแบบ มีความเสี่ยง เป็นโชคลาภที่ท่านต้องพิจารณาเป็นโชคลาภที่ท่านจะต้อง ชั่งน้ำหนัก กับความถูกต้องชั่งน้ำหนักกับคุณธรรมในจิตใจ อาจจะเป็น ผลประโยชน์หรือโชคลาภที่เป็นสีเทา แต่อย่าลืมชาวลัคนาราศีมีน ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสดาวแห่งคุณธรรม ซึ่งดาวแห่งคุณธรรมนั้นจะปกป้องคุ้มกัน ให้พระราหูไม่สามารถที่จะทำอะไรท่านได้ ราหูก็เหมือนอสุรินทราหูที่ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เข้าใจไหมดาวพฤหัสเนี่ยคือดาวแห่งพระแห่งครู อสุรินทราหูไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่อยากจะลองของ ก็เลยทดลองแปลงร่างตัวเล็กลง เพราะคิดว่าตัวเองเป็นยักษ์ แต่พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ ทำไมคนไม่มากราบไหว้เทพวะไปกราบไหว้มนุษย์ที่เป็นศาสดา ศาสนาแห่งพุทธะ ก็เลยแปลงร่างลงมาให้เล็กลง ปรากฏว่าพระพุทธเจ้า ทรง ไสยญาติ เขาเรียกว่าปางนั้นน่ะปางโปรดอสุรินทร์พระราหู คือปางพระนอนใหญ่ๆนะ ปางไสยญาติเนี่ยถ้าเป็นพระที่ใหญ่ๆอ่ะ เช่น วัดพระนอนจักรี สิงห์บุรี นะหรือที่อ่างทองวัดขุนอินทประมูล ในกรุงเทพ วัดราชโอรส วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนนะ หนึ่ง วัดพระเชตุพน ไปไหว้ที่วิหารพระนอน อันนี้แก้แล้วนะอันนี้มาสายมูแล้วนะ แก้โดยหลักผมบอกว่าแก้ด้วยอะไรแก้ด้วยคุณธรรมยึดหลักความถูกต้อง แล้วชีวิตจะดี ทีนี้ มูนิดนึง ไปไหว้พระอะไรที่แก้ดวงเรื่องพวกนี้ หนึ่ง วัดพระนอนใหญ่ๆวัดพระนอนจักรีสิงห์บุรีใครผ่านไปผ่านมาสามารถไปได้ กรุงเทพง่ายๆครับวัดพระเชตุพน ใจกลางเมือง วัดโพ สองวัดราชโอรส เนี่ยสองที่เนี้ย ดีเลย เพราะสร้างตามคติของอสุรินทราหู สังเกตไหมว่าอุโบสถหรือวิหารที่คุมพระนอนเนี่ย จะเล็ก และพระนอนจะใหญ่เต็มเลยคือตัวเราเข้าไปเนี่ยตัวเราจะกลายเป็นเหมือนอสุรินทราหูเดินเข้าไปเนี่ย เดินรอบ วิหารเนี่ยมองไปทางไหนก็ คือถ่ายรูปไม่เต็มเฟรมอ่ะ เข้าใจไหมอันเนี้ยหลักการสร้างเขาคือทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเล็ก ฉะนั้นการที่เข้าไป วิหารพระนอนใหญ่ๆ เนี่ยจะเป็นการแก้เคล็ดของอสุรินทราหูที่จะเข้ามา เขาเรียกว่าไม่ดีต่อดวงชะตาได้อย่างชัดเจน อันนี้แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แล้วถ้าเป็นเทพ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรดี ที่เราจะยึดถือเป็นที่เคารพบูชาลัคนาราศีมีนนะไม่ต้องคิดมากเลยครับ พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5เพราะพระองค์ท่านลัคนาราศีมีน พระราชลัคนาท่านน่ะราศีมีน แล้วดาวพฤหัสดาวประจำตัว ดาวประจำตัวท่านก็คือหมายถึงชาวลัคนาราศีมีนนะดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสเลข5 ก็รัชกาลที่5และตอนนี้เป็นไงอยู่ในเรือนการเงินเป็นราชาโชค ความหมายดีไหม ถามว่ามูอะไรนี่เลย พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5ครับ จะดีเรื่องอะไรล่ะดีเรื่องการเงิน ดีเรื่องตำแหน่ง ดีเรื่องการงานเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน และพระองค์ท่าน พระราชลัคนา ก็ทรงอยู่มีนเช่นเดียวกับ ท่าน ชาวลัคนาราศีมีนดีไหมภูมิใจไหมเนี่ย ชัดเจนเลย นะ พระนอน องค์ใหญ่ที่ไหนก็ได้ สะดวกที่ไหนไปที่นั่น ตามจังหวัดต่างๆที่เป็นบ้านของท่านน่าจะมีพระนอนแต่พระนอนต้องใหญ่นะ เพราะ เพื่อให้มันเป็นปางโปรดอสุรินทราหูไง ต้องเป็นพระใหญ่ สมุทรสาครก็มีนะ วัดน่วมกานนท์ใช่ไหม อ่างทอง แล้วก็วัดขุนอินทประมูลมี เนี่ย แต่ถ้ากรุงเทพง่ายๆเลยวัดพระเชตุพนกับวัดราชโอรส วัดราชโอรสเนี่ยสร้างก่อน เก่ากว่า นะเพราะว่า สมัยสร้างในสมัยรัชกาลที่3ทั้งคู่ วิหารพระนอนนะครับ อ่ะเนี่ยนะ บอกทิศทางบอกทางแก้แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมีน เอาตรงๆมุมดาวไม่เป็นใจเลยครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ แต่มันยังมีจุดดีที่สามารถแก้ไขได้แก้ได้ด้วยตัวเรา คิดดีทำดี ผมไม่ได้พูดแบบกำปั้นทุบดินนะว่าต้องทำดีได้ดี ดาวประจำตัวท่านคือดาวพฤหัสถ้าท่านไม่ทำความดีมีคุณธรรมไปไม่รอด งั้นชาวลัคนาราศีมีนชัดเจนครับ ยึดดาวพฤหัสไว้และดาวพฤหัสจะเป็นดาวดวงเดียวที่ทำให้ ราหูเนี่ยสงบสยบ สบาย เพราะว่าเป็นดาวดวงเดียวที่มีอำนาจเหนือราหู หลังจากย้ายวันที่17นะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5ก็เป็นน่าจะเป็นก็เรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านควรยึดถือเคารพบูชาอีกหนึ่ง ฝากไว้นะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน อย่างไรก็ตามเป็นกำลังใจให้กันครับคลิปนี้นะประมาณนี้ แป๊บเดียวช่วงนี้ดาวมันตกมรณะเยอะนะจุดแต่มรณะมันก็ดีไปอย่าง มันก็ช่วยเหลือกัน มันกลับกลายเขาเรียกว่าดาวมรณะไปอลิอลิไปมรณะลักษณะแบบนี้ นะและทุกอย่างจะคลายตัว แต่ราหูมันอยู่ปีครึ่งฉะนั้นท่านก็ต้อง มูด้วยดาวพฤหัสแบบจัดเต็มครับนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ประมาณนี้ฝากหิ้งพระมูนิมอลไว้ด้วยนะถ้าจะมูก็ฝากหิ้งพระไว้ด้วยนะมูนิมอลเนี่ยจะตั้ง รูปพระบรมฉายาลักษณ์พระบรมสาธิสลักษณ์รัชกาลที่5ก็ได้เห็นไหมตั้งพระก็ได้ นะสวยงามครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับก่อนจากไปกราบขอบพระคุณทุกท่านช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนขอให้โชคดีนะทุกสิ่งทุกอย่าง หมุนเวียนเปลี่ยนไปเดือนนี้ร้ายเดี๋ยวเดือนใหม่ก็ดี นะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ร้ายจนแบบเขาเรียกว่า จะมีชีวิตต่อไปไม่ได้นะทุกสิ่งทุกอย่าง ผลัดเปลี่ยนขอให้โชคดีครับเฮงๆปังๆรวยๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน 16-31 ตุลาคมนี้คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ